แล้วพูดว่ารักฉันสักทีแล้วออกไปจากชีวิตของฉัน ออกไป
คุณดาว
ออกไปฉันบอกให้ออกไป
คุณดาว ผมไม่
ออกไปฉันบอกออกไป
ผมไม่ไปไหนแล้วนะครับผมไม่
ออกไป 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 ฉันเคยเชื่อใจโอมมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วโอมลองดูฉันตอนนี้สิ โอมทำให้ฉัน ไม่เหลืออะไรอีกเลย
คุณดาวอยากให้ผมทำยังไงครับ คุณดาวบอกผมมาสิครับ ผมจะทำทุกอย่าง ที่คุณดาวต้องการ ผมขอแค่อย่างเดียว ขอให้คุณดาวให้อภัยผม คุณดาวยกโทษให้ผมได้ไหมครับ
โอมรู้อะไรไหม โอมไม่ได้ทำแค่ให้ฉันเสียใจ แต่โอมทำให้ฉัน หมดศรัทธาในความรัก ฉันไม่เชื่ออีกแล้ว ว่าความรักมันมีอยู่จริงอะ
คุณดาวครับ
ไปนะ
มันมีอยู่จริงสิครับ
ไม่
คุณดาว คุณดาวมองผมสิครับคุณดาว
ไม่ไม่
คุณดาวมองผม คุณดาวมองผมสิครับ ความรักมันมีอยู่จริงครับ คุณดาวมองในตาผมสิครับ คุณดาวจะรู้ ว่าความรักมันอยู่ตรงหน้านี่แหละ มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมรักคุณดาว
พอสักที แล้วพูดว่ารักฉันสักทีแล้วออกไปจากชีวิตของฉัน ออกไป
คุณดาว
ออกไป
คุณดาว
ฉันบอกให้ออกไป
ผมไม่
ออกไปฉันบอกออกไป
ผมไม่ไปไหนแล้วนะครับผมไม่
ออกไป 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 โอม โอม
อะไรกันนะดาว
โอม ดาว ออกไป ออกไปจากชีวิตฉัน ออกไป ได้ยินไหมออกไป
ดาวดาวใจ
ออกไป
ใจเย็น
ฉันบอกให้ออกไปไง
ดาวดาว
ออกไป
ดาวดาว
ฉันบอกออกไปออกไป
ดาว ดาวใจเย็นดาว
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆได้ไหม เธอต้องขาดเธอสักคนจะทนอยู่ได้ ยังไง หมด ชีวิตทิ้งเหลือลมหายใจ รักเธอคนเดียว